โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นอะฮะ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะคนดูเอาเอาเอา <laughs> โยวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า FireFront นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส เดินยิงแบบตะลุมบอลคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Battlefield เลยนะครับท่านผู้ชมนะมันจะมีให้เล่นสองฝั่งนะครับในส่วนของฝั่งประเทศรัสเซียแล้วก็อเมริกานะคนดูโคตรหล่อโคตรตรึงเป็นแนวแบบว่าอ่า frontline นะยึดธงอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมโคตรหล่อโคตรตรึงเอ้ยแม่งขี่เกมนี้ขี่ฮอขี่รถถังขี่ ยานเกราะได้นะคนดูนะอ่าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับตอนนี้มันมีให้เล่นในส่วนของฝั่งมือถือ Android เป็นที่เรียบร้อยนะคนดูนะโคตรหล่อโคตรตรึงคนดูนี่พี่ก็เล่นบนมือถือ Lenovo Legion เอฟ สองนะครับลื่นๆชิวๆเป็นสิวได้ไงคนดู ตึงเปี้ยเลยตึงเปี้ยเลยเฮ้ยแม่งภาพแม่งลื่นจัดๆเลยแต่ก่อนผมผมเล่นไปแล้วนะรอบนึงนะครับสมัยที่แบบว่ามันเปิดทดสอบ beta นะตอนนี้เขาเอามาลง store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีให้เล่นส่วนของ Android ก่อนเนาะ iOS ต้องรอก่อนนะจ๊ะโคตรหล่อโคตรเท่ มาว่ะมาว่ะ เอ้ยไม่รู้ว่า ping เท่าไหร่นะรอบนี้เดี๋ยวมาดูคนดูแป๊บนึงผมดูก่อน ไหนมันดูค่า ping ตรงไหนวะตอนนั้นแม่ง ping โคตรเยอะเลยอะ ไม่บอกค่า ping นี้หรือ แต่ผมว่าน่าจะ ping น้อยนะถ้ามี store ไทยเนี่ยนะท่านผู้ชม เย้ อันนี้ออนไลน์นะคุณดูนะเว้ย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 เครื่องบินใครวะน่ะ เฮ้ย ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ปืนโคตรดีจ้ะดีจัดจัด เอาดิเอาดิตุยตุยตุย เฮ้ยมาอีกแล้ว สวย สวยเฮ้ยหลังมาเหรอ แต่ว่าผมว่าทิศทางมันหลอนๆยังไงไม่รู้นะทิศทางเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้ยตรงนี้ยิงกันนัวเลย โว้ What the heck เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันคนดูเราขับเครื่องบินดีไหมเฮ้ยเราไปขึ้นรถถังกับเพื่อนดีกว่าคนดูรถถังอยู่นี่ Yeah just deploy อ้าวจอดำเฉยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย งงนะ มันยังเป็นอัลฟาอยู่นะคนดูนะมันก็จะมีบั๊กอย่างนี้แหละอ้าวแม่งจอดำเฉย <laughs> ฮัลโหลจอดำเฉยเฮ้ยเมื่อกี้นี้แม่งรุดว่ากดเล่นใหม่ดู นี่นะครับมันก็จะเป็นผู้เล่นสามสิบสองปะทะสามสิบสองนะครับแมตช์จะจบภายในสิบห้านาทีนะคุณดูนะเกิดหลอกเกิดตรึงลุยกันเลยเนี่ยครับ เย้ แล้วเรามาดูในส่วนของเรื่องการปรับกราฟิกกันก่อนนะแต่ผมจะหาที่ลงก่อนนะครับลงดีๆก่อน ลงตรงนี้ก็ได้เหรอโอเคลงมาเลยครับนี่เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกให้ดูนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะมี gyroscope ให้ด้วยนะครับแล้วก็กราฟิกนี่ค่อนข้างกินมันมันมันอยู่ที่ว่าเราปรับขนาดไหนนะอันนี้ของผมก็ปรับแบบสุดทุกอย่างเลยนะครับ Lenovo Legion Duel สองนะคุณดูนะเออภาพสวยจัดๆเอ้ยเราลืมเปิดอันนี้เหรอโอเคเปิดสักหน่อย มาว่ะมาว่ะ เราขอลดอันนี้สักหน่อยนะเอ่อ Shadow เฮ้ยเอาอันนี้ในการ Skin Resolution นะเอาเป็น High พอนะครับ ให้มันลื่นๆลงกว่านี้หน่อย เออนี่แหละลื่นชิวเลยแหละนี่ก็ถือว่าลื่นแล้วนะคนดูนะ อิซึเกโดคือเดโว อาชูโตบูเตรอันนี้ของพี่เล่นบน Snapdragon แปดแปดแปดนะครับแรมสิบหกกิกรอมห้าหนึ่งสองนะแต่ภาพแม่งแบบลื่นจัดๆเลยนะคนดูเนี่ยแต่ผมปรับอีกสักนิดนึงละกัน มันยังไม่มันยังไม่สุดจัดพอนี่ อิซึเกโดคืออ้าวแม่ง run ได้ห้าสิบเลยคนดู เฮ้ยเอา ลงมาสักหน่อยดิ run ได้ห้าสิบมันมันไม่สุดไงหมายถึงว่าเฟรมมัน ไม่เนียนตานี่ต้องหกสิบคนดูเล่นเกมสมัยนี้เนี่ยถ้าเอาลื่นนี่ต้องหกสิบนะถ้าเอาพอเล่นได้นี่สามสิบ เอฟ พี เอส นะมันบัญญัติค่ามาตรฐานมาอยู่ที่สามสิบนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าไม่ทำให้แบบหงุดหงิดใจนะฮะท่านผู้ชมนะเกมที่มีประสิทธิภาพต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบ เอฟ พี เอส นะครับน้องๆ อิซึเกโดเฮ้ยเรายึดจุดไปแล้วเหรอโอ้โหเพื่อนเราตึงอยู่นะนี่มีกล่องเก็บกระสุนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ ต้องไปหาฟาร์มสนงสไนซะหน่อยละเพราะเรากดได้นี่หว่าเอี้ยวตัวได้นะซ้ายขวานะครับ เอาว่าเอาว่ารอใส่ scope อยู่ แต่เกมนี้มันวิ่งสไลด์ไม่ได้เหรอวะวิ่งสไลด์ไม่ได้นะครับเกมนี้ยังวิ่งสไลด์ไม่ได้ เอออ๋อเกมเกมเกมมันอาจจะมีกึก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 นิดหน่อยนะเขาเรียกว่าช่วงจังหวะ frame drop เฮ้ย เอาดิเอาดิ ตายตายตายสวยสวยอุ้ย <laughs> มันยิงมาจากไหนวะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรารอลงกับเพื่อนกัน จะติดจะจอดำไหมนี่ว่าแล้วไปลงกับเพื่อนงี้จอดำนะครับลงรถถังกับเพื่อนงี้จอดำอ่าหายละหายละโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงปรับโหมด Rampage แรมตึงก่อนอ้าว What the heck โดนยิงเฉย ผมไม่ลงกับเพื่อนหรอกผมบอกเลยไปลงตามจุดเอา เอาจุดนัวๆนี่จุด E เลยนี่นัวๆนี่ มาว่ามาว่าอิซึเกโดคือเดบอ อาลีนอนตรุยเตรโอ้ อันนั้นคนไหมวะตายแล้วตายแล้ว มาว่ะมาว่ะรู้สึกว่าจะแหลกน้อยลงอยู่นะคนดู โว้ ยิงดีอยู่นะครับระบบมันนะแต่ผมอยากให้ปรับแบบเรื่องเรื่องกราฟิกเนี่ย แรงด่งแรงดีดอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้องปรับนิดหน่อยแต่ผมว่าเขาทำเขาทำมาเริ่มเริ่มโอเคแล้วนะอันนี้เป็นแบบสไตล์แนว Battlefield เลยนะครับน้องๆเฮ้ยคานมาครับ แต่แสงมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเวลาเข้ามาในบ้าน <laughs> แสงแม่งอย่างเพี้ยน อ้าว เอาเพื่อนเราเพื่อนเรา เว้ยเว้ย อาจจะต้องเคาะทีละนัดนะครับคุณดูนะ เฮ้ย เอาดีเอาดี เฮ้ยโอ้โห อยากได้ snipe ว่ะโอ้นี่มันปืนอะไรเนี่ย เรา snipe มายิงเราเลยนี่ว่ะน้องๆลงนี้ตรงนี้ อิซิเกโดคือเดบอ อาติโนจุยเต เอาดีเอาดี เฮ้ยตายไหมน่ะ มันดูแลกๆกึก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 กักกักจังวะ มันแลกกึกกึกกักกักจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายหรอพี่เอาดีๆ ฮะ ฮะ คนดูนี่ผมยิงมันไม่ตายเนี่ยเอา What the heck โอ้ มันโปรหรือเปล่าวะ ว่าไม่ใช่แล้วเกมแม่งน่าจะบั๊กอ้าวคิวได้เฉยงง หรือมันปิงวะคนดูนะมันอาจจะปิงก็ได้ อ้อแม่งงือ <laughs> เราอยู่ฝั่งไหนรัสเซียนเหรอ รัสเซียนกายหรือเปล่า ลงครับ ลงเติมลงเติม ยึดจุด F แล้วก็ชนะได้แล้วนะแต่ว่ามันเหลืออีกสี่นาทีนะครับสำหรับแมตช์นี้นะ เฮ้ย ปืนปืนไหม้ปืนไหม้ เนี่ยยิงไม่ตายกูงงเลย ยิงไม่ตายเฉย มันปิงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เออ เอาวะเอาวะ โอ้โห กูยิงไปหมดแม็กแล้วมึงไม่ตายวะเฮ้ย สวยสวยสวย มันจะทึกโพดเฮ้ยใครมาจอดฮอตรงนั้นมา เอาดิเอาดิ เฮ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ บเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาดีๆพี่ไม่ตายจริงอ่ะ เออ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ เกมแม่งมาหาบั๊กบอกเลย แต่มันก็ยัง มันก็ยังบอกอยู่นะครับ เป็นตัวทดลองใช้นะ เป็นอัลฟาอยู่ มันเหมือนจะปิงจังวะเนี่ยมันเหมือนปิงชิบหายเลยเนี่ย มันไม่บอกค่าปิงไงว่ามันปิงเท่าไหร่ เราเลยไม่รู้นะว่ามันปิงหรือเปล่า ที่จุด F ก่อนเด้ออย่างนั้นน่ะ นอนเลยดิครับ นอนหมอบรอ เอ้ย ต้องไปใกล้กว่านี้หรือเปล่า โอเค นี่ อ๋อ ตรงตรงนี้ โอเค หมอบลงเลยครับ ยึดก่อน ยึดก่อน เอาดิ ฮะ โดนยิงจากไหนวะ ฮัลโหลน้อง มึงกวนตีนแล้ว จริงๆ แม่งยิงจากไหนวะ งงเลย อยากได้ snipe ดิคนดู นี่ก็แนว Battlefield ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ผมคิดถึง Battlefield Mobile เลยว่ะ ไม่น่าปิดเลยนะ มันเป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าเล่นน่ะ แต่ว่าระบบมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะ แต่มันก็ดีกว่าระบบนี้อยู่นะครับ แต่นั้นมันพัฒนาเป็นทีมไงคนดู อันนี้พัฒนาไม่กี่คนเอง เออเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็มีด่านเดียวอยู่เลยนะเนี่ยอันนี้นะ เอ๊ะ ปิงชิบหายเลยว่ะเฮ้ย มาดิ สวยหัวหลอกหัวตรึง เกมโคตรพ่อโคตรแม่ปิง <laughs> เอาเอาว่าลุย อิซึเกโดอือเตโก นี่เป็นไงนะโคตรหล่อ เฮ้ยใครมันหล่อยเราเมื่อกี้นี้ อืออืออือฮะ ฮะ ยืนยิงเป็นแม็ก กว่าพี่จะตุย ผมงงเลย ลงเลยเดี๋ยวเราลงเติมลงเติมกันดูเว้ย ชนะเฉย ชนะแบบงง แต้ม อเมริกาลบสี่เรารัสเซียเราอยู่ฝั่งรัสเซียนะคุณดูนะ ขอรอขอตองเลยอ่ะพี่ มาว่ะมาว่ะ จืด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 ทักครับ baby what's up เธอไม่ต้องแล้วก็ทำใจมาตึกตัก มาว่ามาว่า รับของก่อนนะครับ อ้าวเด้งรุดเฉย มาว่ามาว่าเฮ้ยเกมมันขยันเด้งจังวะปะโถเอ้ย เขินหล่อเขินตรึงอ่ะพี่ ก็มาดิครับนอนๆ เออรอมันโหลดนะ เย้มาว่ามาว่าเราไปลงตรงนี้ดีกว่าลงที่มันนัวๆกันอยู่นะครับ very good ไป let's go เฮ้ย เอาว่ามาดิโอ้ ใครมันมายิงข้างหลังเราวะเมื่อกี้นี้ วัดไรเฮก ลงตรงนี้ละกันซีซีเหมือนเดิม ใครมันเล่นเครื่องบินวะบินอยู่บนหัวตุกตักตุกตักอยู่นั่นน่ะ จะมีคนมายึดไหมนี่แถวนี้ โอเคยังเงียบกริบอยู่นะท่านผู้ชมนะ ไทยน่ารักสงบแต่ได้ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครอุ้มขี่ อันนี้ครับน้องๆโอ้ยโอ้ยเอ้า <laughs> แค่วิ่งผ่านกระตุย วัดไรเฮก มันเดือดแท้ตรงเนี้ย โอ้โคตรเดือดอะคนดูดูดิ หมอบหมอบยิงก่อน โอเคแม่งปิงจังวะ ปิงจัดๆเลยนะนี่คนดู ไป เอาว่าเอาว่ายังรอยังรอ ก็จะลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะหลังจากตอนนั้นที่ผมเคยเล่นไปนะครับแม่งแหลกจัดๆแต่มันยังเสียอยู่คือมันยังมีปิงอยู่นะครับท่านผู้ชมนะปิงปิงไปบ้างนะครับเฮ้ยฮอใครยิงมาฮอเรายิงนี่มา เอาว่าเอาว่ายังรอยังตรึงอะ นี่เดี๋ยวนี่เป็นไงล่ะถึงจะจัดเนี่ยแต่ทิศทางมันมั่วไปหน่อยนะคุณดูนะมันยิงเราจากด้านหน้ามันมันไอไอเป้าไอเป้าเตือนการโดนยิงเนี่ยมันควร ควรขึ้นด้านหน้าเหมือนกันนะคุณดูนะ ว่าแต่เฮ้ยกูเราจะตายว่ะไม่เห็นมียาอะไรแถวนี้ อ้าว สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย โดนอะไรยิงวะ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า FireFront นะเป็นเกมแนวยิงกันแบบนัวๆตุตีตุตีหน้างานนะท่านผู้ชมนะเหมือนกับเจ้าตัวเกม Battlefield นะท่านผู้ชมนะอ่าตอนนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำจะคลิปนี้เล่นในส่วนของ Android ก่อนนะท่านผู้ชมนะ iOS ยังไม่มานะครับท่านผู้ชมนะยังไงก็ต้องรอก่อนนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรหล่อโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย